ไม่ง่าย กว่าจะได้ครองพันล้าน รู้จักต๊อบเถ้าแก่น้อย ขึ้นเป็นเศรษฐีตั้งแต่อายุยังน้อย รวยได้เพราะคนใช้ สาหร่ายในซองของเถ้าแก่น้อย เจ้าของสาหร่ายแบรนด์นี้ที่พบได้ทั่วไปในร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น คือเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนามว่า ต๊อบ อิทธิพัทธ์ กุลพงษ์วณิช ผู้ก่อตั้งบริษัท เถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัด ชายหนุ่มผู้นี้บอกกับเราว่า เขาโชคดีที่ค้นพบตัวเองว่าอยากทำอะไรตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี จากเด็กติดเกมที่หาเงินจากการเล่นเกม จากการทำธุรกิจขายเครื่องเล่นซีดี จากการทำกิจการขายเกาลัดคั่ว จนกระทั่งมาพบกับสาหร่ายทอด ที่เขาปลุกปั้นโรงงานภายใต้แบรนด์เถ้าแก่น้อย จนในวันนี้เถ้าแก่น้อย นอกจากจะขายดีในบ้านเราแล้ว ยังเป็นสินค้าส่งออกไปทั่วโลกถึง ยี่สิบหก ประเทศ และในปีที่ผ่านมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ธุรกิจของเถ้าแก่น้อย มีบิลลิ่งสูงถึง สองพัน ล้าน เรียกได้ว่าเป็นเศรษฐีพันล้านตั้งแต่อายุยังน้อยกันเลยทีเดียว จนได้นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ พอหนังออกแล้ว คนคิดว่าเรื่องราวในหนังจะเป็นเรื่องจริง ใช่ๆ คนจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แต่จะมีอีกกลุ่มที่สงสัยอยู่ตลอดเวลาเลยว่า เฮ้ย ตอนนี้ใช่เหรอ อย่างตอนฉากที่ต๊อบขโมยพระของที่บ้าน วันหนึ่งผมไปทานอาหารที่ร้าน ก็มีเด็กเสิร์ฟถามว่า เออ พี่เถ้าแก่น้อยใช่ไหมครับ เราก็ตอบว่าใช่ เขาก็ถามต่อว่า เออ ฉากขโมยพระเรื่องจริงใช่ไหมครับ โห มาถามกันกลางห้างคนเต็มไปหมดเลย จะตอบยังไงดี ผมคิดอยู่นานเลย ถ้าตอบว่าขโมยก็คงแย่ เอาไงดี หรือว่าถ้าตอบว่าไม่ขโมยก็ไม่เหมือนในหนังนะสิ ก็คิดมากเลย ผมเลยนึกทางเลือกออกว่า อย่างนี้น้อง เรื่องนี้ลับสุดยอด Top Secret วัยรุ่นพันล้าน เป็นหนังแนวเสริมกำลังใจ ให้คนลุกขึ้นสู้กับชีวิต จุดเริ่มต้นของผมจริงๆ ผมดีกว่าคนอื่นแค่อย่างเดียว นั่นคือผมรู้ว่าชีวิตผมอยากทำอะไรตั้งแต่อายุยังน้อย จริงๆ แล้วประเด็นมันแค่นั้นเอง ผมรู้ว่าตอนผมอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี ผมรู้ว่าผมอยากทำอะไร ลองผิดลองถูก เจ็บมาก็หลายครั้ง แต่ก็ลุกขึ้นสู้ จนประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆ จนกลายเป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักไปเกือบทั่วโลก